เอาจังโยนลูกเต๋าครับลูก
ลูกกระต่ายแล้วเนี่ย
อืม แล้วอะไรอีก อะไรลูก อันนี้เรียกว่าอะไร
กระต่าย
กระต่ายแล้วสีอะไรอีก
เหลือง เหลืองกระต่าย
อ่า อ้าว
เหลืองเหลือง
หา ใช่ไหม
ไม่ใช่
อืม อันนี้ใช่ไหม อ่า วาง เอาลูก ลูกเต๋ามาวางไว้ลูก ดูสิ ดูคำตอบถูกไหม ถูกไหม
ถูก
กระต่ายใช่ไหมลูก แล้วก็วงกลมสีเหลือง แล้วก็โดนัทสีเหลืองถูกไหม ถูก โอเค ถูกต้อง Good boy
แค่แล้ว
อ่า ไอข้อหนึ่งลูก โยน
อ้าว
โอ้โห ง่ายเลยอันนี้ นี่อะไร
แดงแดงแดง
อ่า หาเลย ใช่ไหม ใช่ไหม อันไหน วางลูก ลูกเต๋าทับบนคำตอบ วางลูกเต๋าทับบนคำตอบลูก ทับไปเลย โอเค ถูกต้อง แดง แดง แดง
เสร็จแล้ว
อีกข้อหนึ่งย่น
โอ้ย
โอ้ย อะไรเนี่ย
เหลืองแดงเหลือง
นี่รูปอะไร
แดงเหลืองเหลือง
ไม่ใช่ นี่รูปอะไร
พระจันทร์
ต้องท่องเป็นพระจันทร์ เหลือง แดง อ้าว อันนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
อ่ะ อันนี้ใช่ไหม ดูดีๆจากโจทย์นะลูก
ไม่ใช่
อันนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
อันนี้ใช่ไหมลูก
เหลืองแดงใช่
วางไว้เลยลูก เออ เอาวางทับไว้เลย โอเค เดี๋ยวมันมีตรวจนะ อ่ะ รูปพระจันทร์ ถูกต้อง วงกลมสี
เหลือง
ถูกต้อง โดนัทสี
แดง
ถูกต้อง very good.